เลย เร่ง
ยิงกำอ่ะ
เนี่ย
เอาให้เสร็จเลยใช่ไหม อันนี้มันเป็นอะไรมาครับ
วาล์วคด
timing มันขาด
สายพานทางวิ่งขาดวาล์วคด
ถ้าขาดแล้วก็อย่าสตาร์ทครับถ้ามันวิ่งขาดแล้ว
แต่ก็ปล่อยดับ
แกไม่รู้เรื่องเลย
ไหล
ไฟดับแล้วก็ลากมาฮะ
คงสตาร์ทหน้าดูเลยพยายาม
แต่ว่า เอ่อไอตัวหัวเข้าหัวออกไม่เหมือนใช่ป่ะ ใช่มันอยู่ข้างมีซ้ายกับขวาเลยอะ อืม อ๋อ
พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ปะเดี๋ยวผมเอง
อ่า
<laughs> มันมีปัญหาตรงนี้ใช่ไหม
เอามืออันนี้หัวแม่มือออกหน่อย
เอาเอาไม่มือออกหน่อยครับโชว์สาวโชว์โชว์กาวว่ากาววันโวนะฮะแบบนี้นะฮะ อันนี้คือการประกอบ เครื่องยนต์นะฮะ เครื่อง Volvo 850 เอ็น เอ นะฮะ
เหรอ
ไม่มีเทอร์โบครับ
จริงเหรออันเนี้ย
ใช่ครับ แม่นแล้วครับ
แม่งแยกแยะไม่ได้แล้วอย่างนี้อะไรจริงอะไรไม่จริง
เดี๋ยวผมต้องไปประกอบเรื่องของผมก่อนครับ
เออ
อ่าเก็บเข้าไปข้างในเลยโจ
ล้างรถฝาเลยจอ
นะขายได้พันหนึ่งแล้วก็